อัฐิผนึกแก้ว กายแห่งแสง ตอบ Supachai Kajonrid วิทยาศาสตร์ ม.ปลาย เมื่อส่องกล้องลงลึกๆ จะเห็น อะตอม อีเล็กตรอน วิ่งวุ่น ลึกลงกว่านั้นคือ คว๊าวก ความว่าง ในความว่างก็มีคลื่นความถี่ แสง นักวิทยาศาสตร์กล่าว สิ่งใดเกิดจากต้นกำเนิดเดียวกันสิ่งนั้นคือสิ่งเดียวกัน และนั่นก็คือ คลื่นและแสง หรือที่เราเรียกกันว่าพลังแห่งการสร้าง พระผู้สร้าง พระเจ้า GoD อัฐิปัจจยตา นั่นเอง มีสิ่งใดในจักรวาลไม่มีพลังแห่ง GoD ดำรงอยู่เป็นไม่มี นี่คือต้นธาตุต้นธรรมแห่งทุกสรรพสิ่งนั่นเอง ยกตัวอย่าง ปราชญ์จวนจื่อเมื่อหลายพันปีที่กล่าวว่า ขี้หมากับพระพุทธก็คือสิ่งเดียวกันเช่นนี้ สรุปทุกสิ่งรูปนามทั้งจักรวาลก็คือคลื่นและแสง เมื่อเราแผ่แสงลงกาย กายจึงเปลี่ยนจากกายธาตุคาร์บอนเป็นกายคริสตัลผนึกแก้ว การกลับคืนความเป็นแสงก็คือกลับคืนสู่ธรรมชาติแห่งจิตเดิมแท้นั่นเอง